สวัสดีครับ พบกับน้องนะโมจาก PB Power Brain อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนศัพท์ภาษาจีนเรื่อง กินกันนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับคำแรกคือ ชื่อฟาน ชื่อฟาน แปลว่ากินข้าว คำที่สอง ชื่อชูช่าย ชื่อชูช่าย แปลว่ากินผักคำที่สามนะครับ ชื่อชุยกัว ชื่อชุยกัว แปลว่ากินผลไม้ คำที่ สี่ เฮอสุย เฮอสุย แปลว่าดื่มน้ำ และคำสุดท้ายของวันนี้คือ เฮอนาย เฮอนาย แปลว่าดื่มนม เพื่อนๆพี่ๆครับลองฝึกดูสิครับ วันนี้ศัพท์ภาษาจีนไม่ยากใช่ไหมครับ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย